ครับนี่คือสภาพจราจรในเมืองหลวงนะครับซึ่งมันจะมี ความจอแจแล้วครับมี สะพานลอยมีอุโมงค์นะครับ ตรงนี้แหละครับที่ถ้าเรานำระบบฟันเฟืองมาใช้นะครับจะไม่ต้องสร้างมากมายขนาดนี้เพราะว่า ถนนที่มีอยู่ จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเหมือนท่อน้ำที่ไม่อุดตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายเทรถได้คล่องตัวเมื่อมีความคล่องตัวมันก็ไม่จำเป็นต้องก่อสร้างอะไรมากมายนะครับ ภาพนี้นะครับ แสดงเห็นว่า รถติดทั้งสองฝั่ง ถ้าเกิดคุณอยู่ตรงนี้นะแล้วจะไปตรงนี้โอ้ต้องยูเทิร์นตั้งไกลนะครับไปถึงก็ไม่ถึงทีถ้าอยู่ตรงนี้จะมาตึกเนี้ยโซนี่นะครับก็เข้าไม่ได้เพราะว่าออกจากรถไม่ได้ต้องอ้อมมากว่าจะถึงฝั่งนี้ต้องไปไกลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขออนุญาตแนะนำ ระบบวิธีแก้ปัญหาจราจรยุคใหม่นะครับซึ่งท่านไม่ต้องสร้างสะพานลอย ไม่จำเป็นต้องขุดอุโมงค์นะไม่ต้องเสียเงินเท่าไหร่เพียงแต่เรามาตกลงกันนะฮะคนกรุงเทพว่าจะ ขับรถเลื่อนไหลยังไงผมจะขออนุญาตเรียกระบบนี้ว่า ระบบไหลวนหรือระบบฟันเฟืองนะครับจะเหมือนในนาฬิกานะครับมีฟันเฟืองตัวเล็กตัวน้อยเยอะแยะแต่แต่แต่ละอันก็สามารถจะหมุนไปได้อย่างไม่ติดขัดนะครับครับผมมาเดี๋ยวผมขออนุญาตฉายให้ดูภาพต่อไปนะครับ ระบบฟันเฟืองนะครับ สมมุติว่าบ้านของท่านอยู่ตรงนี้แล้วท่านจะมา ทำงานที่ตรงนี้นะครับก็ไหลวนไปตามลูกศร นะครับ ไม่มีการตัดกัน ถึงแล้วครับนะครับ เราจะจัดถนนเนี่ยเราใช้ถนนที่มีอยู่นะครับไม่ต้องก่อสร้างอะไรเลยนะครับ อ่าสมมติว่า ท่านอยู่ที่นี่แล้วจะมาเยี่ยมเพื่อนตรงจุดนี้ดูอีกทีนะครับ ไปตามลูกศร นะครับลงเห็นไหมฮะเชื่อมเข้าอีกที่หนึ่ง นะครับไปตรงนี้ถึงแล้วครับ นี่คือระบบฟันเฟืองคือไม่ไม่ คือการที่ทำถนนทั้งหมดให้เป็นระบบเดียวกันนะครับเชื่อมโยงกัน จุด นี่คือตัวอย่างระบบปัจจุบันที่ใช้อยู่นะครับ สมมุติว่าท่านจะไป จากนี่จะไปตรงนี้นะครับ รถฝั่งนี้ ก็ต้องหยุดให้ท่านนะครับ ถ้าเขาจะเป็นฝ่ายมานะทางนี้กับทางนี้ต้องหยุดให้เขาผ่านนะครับคือการที่เราทำให้แยกเนี่ยเป็นจุดตัดนะครับ เช่นเดียวกันครับตรงปากซอยนะฮะปากซอยเข้าออกก็จะชุลมุนมากนะครับรถที่ออก จากซอยบางทีก็จะข้ามไปอีกฟากหนึ่งจากอีกฟากก็จะเข้าซอยมันก็จะตัดกันตรงนี้ ซึ่งมันก็จะบล็อกกระแสรถที่จะมาทางตรงนี้นะครับ บางครั้งนะรถออกจากปากซอยเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับป้ายรถเมล์จะอยู่ปากซอยพอดีเลย รถเมล์จอดก็จะล็อกกันหมด หรือเกิดจะยูเทิร์นตรงนี้ทุกอย่างมันก็จะโกลาหลนะทุกอย่างก็จะโกลาหลนะครับซึ่งเราสามารถขจัดทั้งหมดนี้ได้นะฮะด้วยระบบฟันเฟือง ไม่ต้องสร้างอะไรเลยนะครับแต่มาจัดการไหลไหลเวียนสมัยให้เป็นระบบไหลวนปิดก่อน ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพของเส้นถนนเมื่อกี้นะครับแต่ผมจะเปลี่ยนระบบการเคลื่อนรถนะให้เป็นระบบฟันเฟืองเช่นนะครับเมื่อถึงจุดแยก นะเราก็จะออกซ้ายบ้างขวาก็ได้นะฮะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับซ้ายของเขาขวาก็ได้ นะรถมันไม่ต้องมีมีการติดขัด ทีนี้มาดูที่ระบบซอยนะครับ ซอยก็จะเป็นเฟืองเล็กอย่างนี้นะครับ กำหนดให้เข้าทางนี้ออกทางนี้นะครับรถก็ให้ตรงๆไปครับ ถ้าจะมีการเชื่อมโยงก็มีการวนอย่างนี้นะครับ ถามว่าถ้าจะมาตรงนี้ทำไงเราต้องมองภาพให้กว้างขึ้นเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะวกกลับมานะครับทุกอย่างจะเชื่อมโยงกันหมดนะครับท่านจะเห็นได้ว่าความโกลาหลมันจะหมดไปเลยนะครับเพราะว่ามาถึงก็เข้าซอยนะแล้วก็ออกทางนี้ ทางนี้ก็ตรงไปนะครับ กระแสมันจะตัดกันจะไม่มีจะไม่มีการไขว้กันเท่าไหร่นะครับ ครับถามว่าระบบฟันเฟืองคือ one way หรือเปล่า ครับ อันนี้คือตัวอย่าง one way นะครับท่านจะเห็นรถติดสุดลูกหูลูกตาเลยนี่ติดหมดเลยนะฮะแต่เป็น one way ที่ไม่สมประกอบเพราะว่า มันจะต้องมาตัดกันนะฮะต่อให้ตรงต่อให้ท่านมีถนนสักสิบเลน นะครับสิบเลนก็ต้องหยุดเพื่อให้อีกสิบเลนมาตัดกันซึ่งอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองจะไม่มีการตัดกันจะเป็นจุดตัดจะเป็นจุดเชื่อมแทนนะครับ โอเคปิด ไดอะแกรมนี้นะครับผมต้องจุดประสงค์ของผมคือจะสาธิตให้ว่าการแก้ปัญหาจราจรไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของถนน สมมุติว่าแต่ละเส้นนะครับคือถนน เส้นแนวนอนก็ถนนตัดเข้าไปเส้นแนวตั้งถนนเนี่ยตัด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 ถนนกันเข้าไปเป็นหมื่นล้านแล้วครับแต่ทุกจุดนะครับถ้ารถวิ่งมาปุ๊บเจอจุดตัดก็ต้องหยุดเพื่อให้อีกฟากเข้าไป นะฮะ ถ้าเราจะไปนะฮะอีกฟากก็ต้องหยุด นะครับ เหมือนกันครับพอเราผ่านมาได้ก็เจออีกจุดหนึ่งจุดตัดนะครับซึ่งกรุงเทพจะเป็นอย่างนี้ พอมาอีกทีก็เจออีกจุดตัดนะครับ เราก็ต้องหยุดทุกครั้งนะครับ หรือว่าถ้าเราไปฝั่งตรงข้ามก็ต้องหยุดให้เราจะมีทุกทิศเลยครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ การพิสูจน์ของผมว่าไม่ใช่ขึ้นอยู่กับปริมาณถนนที่ผ่านมารัฐบาลนักการเมืองจะบอกว่าต้องตัดถนนเพิ่มปริมาณถนนนะครับแต่ผมบอกว่าไม่ได้อยู่ที่ปริมาณครับอยู่ที่ ครับ นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างสะพานลอยนะครับหมดไปหลายร้อยล้านผมว่าสี่ห้าร้อยล้าน แต่เสร็จแล้วมันก็จะมีสภาพอย่างนี้ คือนี่คือวิธีแก้แบบเดิมๆทุกครั้งที่มีจุดตัดก็จะของงบประมาณ สี่ห้าร้อยล้านเพื่อจะสร้างสะพานลอยแต่พอสร้างทำไประยะหนึ่งก็อย่างนี้ครับไม่มีอีกด้านหนึ่งไม่มีรถเลยนะครับอีกด้านหนึ่งเต็ม ซึ่งก็จะมีคำอ้างว่าสะพานลอยไม่พอเพราะมันอีกแยกมันมีอีกแยกหนึ่งซึ่งติดเพราะนั้นก็จะต้องปีหน้าก็จะของงบสร้างสะพานลอยเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับข้าม ประเทศชาติก็จะหมดงบประมาณเพื่อจะสร้างสะพานลอย แต่ประเด็นผมเนี่ยคือว่าถ้าเราใช้ระบบฟันเฟืองนะครับก็ไม่ต้องเสียงบประมาณสร้างสะพานลอยอย่างนี้ซึ่งจะต้องมาติดอย่างนี้แล้วถ้าทุกจังหวัดในประเทศไทย คิดแบบกรุงเทพก็จะต้อง พัฒนา ใช้รูปแบบการจราจรแบบกรุงเทพไม่ต้องสร้างสะพานลอยสร้างอุโมงค์ไม่มีวันจบสิ้นนะครับปิด ครับ นี่คือสี่แยกนะครับแต่ผมแทนที่จะให้มันตัดกันนะครับผมจะเปลี่ยนระบบการไหลวนให้พอรถมาถึงนะครับเนี่ยซ้ายเลยเป็นโค้งเหมือนลู่วิ่งโอลิมปิก ถ้าจะไปทางนี้ก็ก็เข้าลู่วิ่งนี้นะขวานะครับเกาะกลางนะครับไม่ต้องมีตำรวจจราจรไม่ต้องมีไฟเขียวไฟแดง ก็ระบายสีเป็นเป็น เป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับอีกฟากหนึ่งเหมือนกันครับพอเข้ามาถึงเขาก็ซ้ายซ้ายของเขาหรือไม่ก็ขวาขวาเห็นไหมครับ พอรถวิ่งไปทางตรงแล้วนะครับถึงค่อยเปลี่ยนเลนได้ นะครับแต่ท่านจะต้องรู้ว่าเมื่อมาถึงจุดเชื่อมท่านจะเข้าเลนไหนก็เข้าเลนให้ถูกผมจะเปลี่ยนจุดตัดนะครับ ให้เป็นจุดเชื่อมนะครับซึ่งรถจะไม่มีการติดขัดเลยเห็นไหมครับไหลไหลตลอดนะครับไม่มีการเชื่อมปิด ครับอีกนิดนึงครับ คือ เวลารถจะเลี้ยวโค้งเนี่ยนะครับเราจะต้องทำให้ฟุตบาทเนี่ยมันมันโค้งมนให้มันมนนะครับทุกอย่างจะต้องปรับให้มันโค้งมนก็แค่เฉือนนิดนึงเนี่ย ไม่งั้นรถมันจะขวางกันนะครับปากซอยบ้านเราก็ไม่ค่อยโค้งมนเท่าไหร่เราต้องทำ เวลารถจะเลี้ยวโค้งเนี่ยล้อมันกลมๆก็ต้องเลี้ยวโค้งโอเคครับ ครับสมมุติว่า ผมจะยกตัวอย่างนะครับมีถนนที่คู่ขนานกันเอาเป็นว่ายกเอาว่าเอาเป็นว่าทองหล่อเอกมัยแล้วกันเมื่อก่อนนะครับ ทองหล่อนะครับ ผมจะให้ทองหล่อนี่วิ่งเต็มๆเลยครับไปทิศนี้สมมติว่าสมมติว่าฝั่งนี้คือเพชรบุรีนี่สุขุมวิทก็วิ่งเต็มๆเลยจากเพชรบุรีไปสุขุมวิทเอกมัยนะครับ ก็วิ่งจากสุขุมวิทมาเพชรบุรีวิ่งเต็มๆเลยครับ สองเส้นนี้ก็จะเหมือนเฟืองตัวใหญ่ นะฮะ ซอยที่เชื่อมกันเนี่ยฮะ นะครับก็จะเป็นเฟืองตัวน้อยๆนะครับ ถ้ามีแหม่มคนนึงออกจากบ้านปุ๊บ บอกเออลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านเขาก็ไม่ต้องวกกลับ สวนกระแสกลับมานี่เขาก็เพียงแต่เลยเข้าเข้านี่ซอยเล็กๆแล้วก็วนเข้ามาเลยถึงบ้านแล้วครับ นะเช่นเดียวกัน มีผู้บริหารท่านนี้ออกจากบ้าน อ้าวลืมข้อมูลสำคัญ นะเขาก็ไม่ต้องสวนกระแสกลับไปนะเขาก็วกเข้านี่นะครับ แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วครับคือการที่มันเป็นเห็นไหมครับเป็นเฟืองตัวน้อยๆแล้วก็เฟืองตัวใหญ่นะครับมันจะเป็นการไหลวนไปในตัวทุกวันนี้นะครับถ้าไปทองหล่อนะครับ ขับไปนิดเดียวก็ต้องหยุดแล้วเพราะข้างหน้าเขาจะเบรกเพื่อจะเลี้ยวเลี้ยวตัดมันจะมีการเลี้ยวตัดเลี้ยวตัดเลี้ยวตัดตลอดก็จะ stop go หยุดไปหยุดไปตลอดนะครับ หยุด ครับ